เอ๊ะมันใช่เหรอ อยากให้ลองมาก่อน เพราะมันไม่ใช่แค่แบบธรรมะอย่างเดียว มันเป็นหลาย ๆ เรื่องที่เราได้มาพบปะผู้คน การอยู่กับธรรมชาติ การอยู่กับตัวเอง การได้รู้ในเรื่องธรรมะ แต่พอมาแล้วแบบมันน่าศึกษาต่อ ก็ต้องกลับไปศึกษาต่ออย่างเงี้ยค่ะ รู้จักผ่าน Facebook ค่ะ เพราะว่าเลื่อน Facebook อยู่ก็เลยเข้าไปแล้วก็เจอรูปที่เหมือนอยู่กับธรรมชาติเขาใหญ่แล้วอุ้ยนั่งสมาธิในธรรมชาติเหรอ <laughs> เห็นแล้วแบบอุ้ยมันน่าสนใจนะ แล้ววันนั้นมัน23 ถึง 27เงี้ยอุ้ยแผนยังไม่มีอะไรทำพอดีเลย ก็เลย ลองสอบถามมาค่ะ
พอดีว่าเพิ่งผ่านช่วงสอบมาครับ แล้วทีนี้คืออ่านหนังสือสอบมันทำให้ตารางชีวิตตัวเองพังครับ เวลานอนพัง เวลากินพัง ก็เลยคิดว่าโอเคมาค่ายธรรมะได้สมาธิแล้วเราก็สามารถ reset routine ชีวิตตัวเองได้อีกต่างหากนะครับ ก็เลยโอเค แล้วเพื่อนก็แนะนำมาด้วย เพื่อนก็หวังดีด้วยครับ แล้วก็เป็นประโยชน์จึงตัดสินใจมาค่ายนี้ครับผม
ความจริงก็ประทับใจทุกๆอย่างเลยครับ มีพระอาจารย์ มีพี่ๆน่ารักทุกคนเลยครับ ใช่ครับพี่ๆเตรียมตัวต้อนรับน้องๆดีดีมาก แล้วก็พระอาจารย์เทศน์ได้ เข้าใจเหมาะกับคนรุ่นใหม่อะครับ แล้วก็สอนวิธีนั่งสมาธิที่ถูกวิธีครับ มีเรื่องอาหารอาหารก็กินได้แค่สองมื้อใช่ไหมครับพอรักษาศีลแปดแต่ว่าเป็นอาหารที่อร่อยอร่อยทุกมื้อเลยครับ มีอาหารคลีนมีปานะ
หนูชอบอาหารที่นี่มาก มีสลัดให้กินทุกเช้าเลยค่ะ ห้องพักดีมากดีกว่าที่หนูคิดเยอะมากๆ ดีแบบสุดๆไปเลยค่ะ
อย่างความประทับใจแรกตั้งแต่ยังไม่ได้มาค่ายเลยก็คือ พี่เลี้ยงค่ะ พี่เลี้ยงน่ารักมากประสานงานดี พูดดีคุยดีมากเลย พอได้มาถึงก็จะเป็นในเรื่องของบรรยากาศที่บรรยากาศดี แล้วก็มีการแบบสายสัมพันธ์ เล่นกันอะไรเงี้ยได้พบเพื่อนได้แบบเพื่อนต่างมหาลัยรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชาแต่สิ่งที่ได้หลักๆเลยแบบได้พ่วงมาด้วยก็คือเสริมมาด้วยก็คือเรื่องของธรรมะ
ตอนพระอาจารย์เทศน์เขาก็เทศน์ให้เห็นทั้งเหตุทั้งผลว่ามันเกิดมาจากอะไรอะไรเกิดมาจากอะไรไม่ได้มีแบบจู่ๆก็มาเอง
ก่อนหน้านี้มาที่เคยนั่งสมาธิก็คือไม่ได้อะไรเลยครับ เป็นการนั่งเฉยๆ นั่งคิดด้วยซ้ำบางทีก็นั่งหลับ พอได้นั่งวิธีการนั่งที่ถูกต้องนะครับ อาจารย์ท่านก็บอกว่าก็ทำกายให้สบาย แล้วก็ทำใจให้สบายตาม พอได้นั่งวิธีที่ถูกต้องแล้วก็รู้สึก สงบครับ รู้สึกตัวเองสงบขึ้นจริง ๆ รู้สึกมีสมาธิมากขึ้นครับ
คือมันทำให้เหมือนเราฝึกแบบ ฝึกรู้ตัวเองว่าแบบรู้จิตใจอะค่ะ ไม่ใช่รู้แค่ว่าร่างกายเราปวด
ที่เรารู้สึกว่าการนั่งแบบเก่ามันอาจจะดีกว่าหรือเปล่า แต่ว่าพอเหมือนหนูลองปรับไปลองปรับไปเรื่อยๆกับสิ่งที่พระอาจารย์สอนเข้ามา มันก็ทำให้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วกับสิ่งที่เขาเสริมขึ้นมา มันทำให้มัน แข็งแรงมากขึ้นและรู้สึกว่ามันได้ สมาธิกลับไปจริงๆอะค่ะได้รู้สึกถึงสมาธิจริงๆเมื่อก่อนอาจจะไม่รู้ว่าสมาธิคืออะไรแต่พอ พระอาจารย์เริ่มพูดบ่อยๆว่าสมาธิมันจะรู้สึกแบบนี้ประมาณนี้มันทำให้เรารู้ว่าเราจับตรงนี้ได้แล้วมันจะรู้สึกแบบไหนอะค่ะ
ตัวของผมเองนะครับที่คาดหวังมาจริงๆก็คือแค่อยากจะ เปลี่ยนตารางชีวิตตัวเองใหม่แล้วก็มานั่งสมาธิมาฝึกสมาธิลองฝึกดูเท่านั้นเองครับแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาก็ได้เยอะจริงๆครับ ส่วนเรื่องสมาธิก็ เป็นไปตามความต้องพูดว่าเหนือความคาดหวังไปอีกครับเพราะว่า ตั้งแต่เด็กมานะครับเราก็รู้วิธีนั่งสมาธิมาแบบผิดๆพอมาที่ค่ายนี้ครับก็สอนวิธีการนั่งสมาธิที่ถูกต้อง นั่งสมาธิแล้วเกิดประโยชน์จริงๆไม่ใช่การนั่งทรมานตัวเองครับ
จากค่ายนี้ก็คือ หนูก็จะกลับไปฝึกสมาธิในแบบที่สมควรให้มันดีมากยิ่งขึ้นอ่ะ ก็ฝากถึงทุกคนนะคะ คือค่ายสมาธิแล้วจริงๆมันก็เหมือนเป็นการที่ทำให้เรามารู้จักตัวเองรู้จักจิตใจตัวเองว่าจริงๆแล้วจิตใจเรามันเป็นยังไงมาเรียนรู้กับตัวเองอะค่ะหนูรู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในค่ายอะค่ะทำให้ค่ายนี้มันน่าสนุกแล้วก็การนั่งสมาธิในค่ายนี้คือดีมากๆเลยค่ะ